สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็เปิดคลิปกันตรงหน้าสตูดิโอนะคะ เรามาทำอะไรคะพี่มิตรวันนี้
ไปดักปู
วันนี้จะเป็นตาของเราบ้างนะ จะไปดักปูกันนะทุกคน ตอนนี้พี่มิตรกำลังมัดเหยื่อใส่ลอบปูนะคะ ก็ใช้ปลาที่เราหามาได้เองนะ เป็นปลาตะกับนะพี่เนาะ
ปลาตะกาปลาเครา
ปลาตะกับที่เราไปยกลอบมานะทุกคน ก็เอาไปต่อยอดหาปูนะวันนี้นะ ก็ตรงหน้าสตูดิโอจะมีความวุ่นวายหน่อยนะ ตรงนี้มันเป็นแหล่งชุมชนนะคะ รถเข้าออกเยอะ ก็ตอนนี้ใส่เหยื่อเสร็จ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหมายที่เราไปดักปูกันนะคะ ก็หมายเดิมๆนะที่ช่างณเดชน์ไปดัก แล้วก็สาวหนองคายเขาไปดักนะคะ วันนี้ก็เป็นทีของเรามั่ง เพราะว่าหนูอยากกินแกงกะทิปูนะ ไม่รู้อยากแบบนี้จะได้ไหมนะพี่ <laughs> นี่มาคิดค่าตัวไหมนี่
ออกกล้องไม่รู้อ่ะ ออกกล้องเช้าหนองคายเรือพรานมิตรสองเด้งก็ต้องมีค่าตัว
<laughs>
เขาใช้ปลาน้ำจืดเลยเหรอ
อืม
ปลาตะกับเหรอ
จะกลับเลย
กับกับปลาซ่า
อ๋อจะเอาไปใส่
ไม่รู้จะได้ผลไหม
อืม
ใส่ตอนไหน
กลางวัน วันนี้ตกน้ำขึ้น เที่ยง น้ำโต
เหรอ
ดักหัวน้ำขึ้นไงตอนกลางวันกลางคืนน้ำจะลงหน่อยๆไปไหนอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหมายนะคะ มาถึงหมายแรกกันแล้วนะทุกคน วันนี้เราจะทำการดักเช้ากู้เย็นนะ ปกติที่ว่าดักดักกันอยู่ก็ จะดักอ่าดักตอนเย็นนะ ไว้ข้ามคืนแล้วรุ่งเช้ามากู้ใช่ไหม แต่วันนี้เราเองจะดักเช้ากู้เย็นค่ะ วันนี้ได้ลอบมาทั้งหมด ยี่สิบห้า ลูกนะคะ ก็ ต้องรอลุ้นรอชมนั้นทุกคนนะ ว่าวันนี้หนูกับพี่มิตรจะหมานเหมือนคนอื่นเขาบ้างหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะขับรถเลาะตามถนนไปเรื่อยๆ ตามที่ที่ว่าพี่มิตรเขาเคยไปดักกับช่างณเดชน์อยู่บ่อยๆนะพี่เนาะมาถึงหมายที่สองกันแล้วนะทุกคน นี่ ไปค่ะ เดี๋ยวลงไปดูกัน เมื่อกี้ จะบอกว่านี่ไม่ใช่หมายที่สองนะหมายที่สองที่เราเล็งไว้ทุกคน แต่เราไปจ๊ะเอนะ มีรอบมาอยู่ก่อนเราแล้วนะ ไม่รู้ว่า น่าจะเป็นหมายแตกแล้วมั้งทุกคน เรากำลังจะลงไปวางนะ เอา ไปเห็น มีเขาเชือกผูกรอบอยู่นะทุกคนนะ ไปค่ะเราไปดูหมายอื่นกันต่อ นี่ก็เป็นอีกหมายนะทุกคน ดักรอบปูก็ไม่ได้ยากอะไรนะ แค่กางรอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ ลงไปหมายแล้วก็โยนโยนไว้นะทุกคนนะ เสร็จค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะ ถ่ายให้ดูการวางไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปรีบวางให้เสร็จแล้วเรามา ลุ้นกันตอนกู้อีกทีค่ะ นี่ โอเคค่ะ มาค่ะทุกคน นี่ก็เย็นจนจะค่ำอยู่แล้วนะคะ ก็ออกมากู้รอบปูกันนะ ตรงนี้ก็เป็นลูกแรกนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นมาชมกันนะคะว่าจะได้ไหมจะหมานไหมนะวันนี้นะ พี่มิตรกำลังเดินไปนะคะ ลูกแรกฟาวนะทุกคน ไปค่ะไปดูลูกอื่นกันต่อนะ กว่าจะได้มานะทุกคน น้ำแห้งน้ำลงไปแล้วนะ พี่มิตร เอ่อพี่มิตรแกติดธุระนะแกไปธุระกับช่างณเดชน์มานะ มาจนน้ำลงหมดแล้วตอนนี้เก็บมาเกือบสิบอันแล้วทุกคน ยังไม่ได้เลยนะ
ตัวตัวเล็ก
อ๋อนี่ไงพอพูดว่ายังไม่ได้ ได้แล้ว ก็ ตัวเล็กนะแต่ก็กินได้แล้วอ่ะพี่ไม่เล็กเกินอ่ะ แต่ ไอ้นี่จะบอกว่านี่ตัวที่สองเนาะ ไอตัวเล็กเท่าหัวแม่มือเมื่อกี้เราปล่อยไปแล้วค่ะ โอเคหมานแล้วนะ ได้แล้ว รอบสิบลูก เพิ่งจะหมานลูกนี้ลูกแรกนะ ลูกที่สองเนาะแต่ลูกแรกมันตัวเล็กเนาะ โอเคค่ะก็มีตัวให้เห็นหนึ่งตัวแล้วนะ ก็ยังมีอีกสิบกว่าลูกนะทุกคน เดี๋ยวตามไปลุ้นไปดูกันต่อนะคะ วันนี้มากู้แบบเงาเงาเศร้าๆอ่ะ ไม่ค่อยมีแรงเพราะว่าเก็บมา <laughs> กี่อันแล้วไม่มีปูเลย สงสัยช่างณเดชน์กับสาวหนองคายมาเอาไปหมดแล้วนะพี่ หมายตรงนี้มีลุ้นนะ หมายมันสวยดีน่าลุ้นทุกคน มาลุ้นพร้อมๆกันนะว่าได้หรือเปล่า แปว ไม่ได้ค่ะ รอบนี้ได้ตัวเล็กนะทุกคนนะ ยังกินไม่ได้สงสารมันปล่อยไปก่อนนะทุกคน เอาไปปล่อยค่ะพี่เดี๋ยว อืม โอเคค่ะ โหทุกคน รอบลูกนี้หมานค่ะ ได้สองตัวเลย แกะใส่ถังกันพี่ นู่น ตัวแรก นึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะ แต่ก็เกือบเกือบจะไม่ได้แล้วแหละ แต่ยังมีให้ลุ้นอีกกี่ลูก เกือบเกือบสิบลูกนะพี่เนาะ ยังมีให้ลุ้นอีกเกือบสิบลูกนะทุกคน ดูดูเข้าทีเดียวสองตัวเลย เย่ได้สามตัวแล้ว ได้มาอีกตัวแล้วนะทุกคน โอ้ สวยสวยสวยโอเคเลยค่ะ เหมือนจะใหญ่สุดที่เราได้มาเลยเนาะ ได้เท่านี้ก็ดีใจแล้ว แต่เดี๋ยวยังมีลุ้นอีกค่ะทุกคนยังไม่หมดนะคะ เสี่ยงมากเลยอันตรายนะเนี่ย รถก็เยอะด้วย ตอนเย็นค่ำๆแบบนี้ทุกคน หนูก็ขับรถ พี่มิตรก็เป็นคนลงไปเก็บนะ อุ้ย สี่ตัวแล้ว โอ้ ตัวนี้เล็กอีกแล้วทุกคน เท่ากับตัวแรกที่เราปล่อยเลยนะพี่เนาะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปล่อยเหมือนเดิมอ่ะ เท่ากับเราปล่อยสามตัวแล้วเนาะวันนี้เนาะ โอเคค่ะ เอาไปปล่อยเลยพี่ โห ทุกคนรอบนี้สองตัวนะ แต่ว่าเอาได้ตัวเดียวนะ อีกตัวหนึ่งเราปล่อยอีกแล้วค่ะ นี่ ตัวเล็กนิดเดียวนะ เย่เย่ได้ห้าตัวแล้ว เอาตัวใหญ่ใส่ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเอาตัวเล็กไปปล่อย
ปล่อย
จ้า ปล่อยเลย อืมได้มาอีกลูกแล้วทุกคน ได้เพิ่มอีกตัวนะ โอ้ ได้เพิ่มอีกตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปสรุปปูให้ดูที่บ้านนะคะ นี่ นี่ ผลงานของวันนี้นะ นึกว่าจะไม่ให้ได้กินซะแล้วนะใจแป้วๆแล้ว <laughs> ก็กู้มาเป็นสิบกว่าลูกแล้วอ่ะเงียบทุกคน เพิ่งจะมาได้หลังๆเองนะคะ ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ได้ปูดำทั้งหมดหกตัวนะคะ ก็ถือว่าหมานนะวันนี้นะ ก็ได้กับข้าวเลยนะหกตัวนี้แกงหมดนี่คือหม้อใหญ่มากเลยนะทุกคนนะ ก็ได้กินแกงกะทิปูสมใจนะคะ เนี่ยค่ะ ของแพงนะแต่ไม่ต้องซื้อหากินเองได้นะทุกคน ก็วิถีชาวบ้านนะของเราสองคนผัวเมียนะคะ อยากกินของแพงๆแต่ว่าไม่ต้องซื้อนะออกไปหาเองได้ก็หานะคะ ก็เดี๋ยวแกงกะทิปูนี่หนูน่าจะแบ่งเป็นสองช่วงนะทุกคน ก็ต้องเป็นอยู่ในช่วงครัวใต้ในตาดนะหนูจะแกงกะทิปูให้ดูนะคะ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่คอยติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้เราสองคนนะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่หนูก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่ยังไม่กดติดตามช่องก็ขอฝากกดติดตามช่องทั้งทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ